มีเรื่องเล่าว่า ในครั้งพุทธกาลต้นๆคือในครั้งที่ พระ ผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ ได้ ปรินิพพาน นานพอสมควร ในช่วงนั้น คนทั้งหลาย ไม่รู้จักการบำเพ็ญกุศล ไม่รู้จักการทำบุญอุทิศ ก็ คือไม่เข้าใจนะเพราะว่าการศึกษาก็มีน้อยในช่วงสมัยก่อน นะบางท้องที่บาง ประเทศบางภูมิภาค มีการศึกษาน้อยไม่ค่อยเข้าใจ เกี่ยวกับ การประพฤติบัติประพฤติปฏิบัติในการ เรียกว่า ทำบุญศพ นะถ้าพูดภาษาบ้านนอกเราหรือ พูดอีกในหนึ่งก็เขาเรียกว่าทำบุญอุทิศ และในช่วงนั้นพอมีเวลามีคนตายเวลามีคนตายก็ ทิ้งนะบาง บางที่ก็กลบเอาไว้บางถมเอาไว้บางที่ก็เผา เผาไหม้บ้างไม่ไหม้บ้างเพราะว่าคนตายเยอะในช่วงนั้นเกิดโรคระบาดนะในช่วงโรคระบาดนั่นเอง สัตว์ทั้งหลายก็มาแคะกินเป็นอาหาร แล้วก็ทิ้งเรี่ยราดเข้าไป ทำให้สกปรกยิ่งขึ้น นะครับ ก็ถือว่าบ้านเมืองในช่วงนั้นสกปรกมากดูไม่สมควร นะพระสงฆ์องค์เจ้า ก็ อาจจะเป็นโรคได้ชาวบ้านก็เป็นโรคได้เพราะว่าการที่ ทิ้งศพเรี่ยราดแบบนั้นคือดูไม่เหมาะสมเลย มันก็เกิด กลิ่นเหม็นนะ กลิ่นเหม็นคละคลุ้งทั่วไป ใน เอ่อ เรียกว่า ในตรงตรงนั้นน่ะคนที่ ตรงที่คนตายเยอะๆนะเพราะว่าช่วงนั้นช่วงเป็นโรคระบาดนะ ก็ในช่วง ประเทศไหน ก็หาทราบไม่นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องเล่า ก็เลย นะ ก็หลายถือว่าหลายประเทศหลายสถานที่หลายชมพูทวีปอยู่ในช่วงนั้น หลังจากที่พระพุทธองค์ตรัสรู้แล้วและปรินิพพานแล้วนะ ในช่วงนั้นก็บางท้องที่บางคนก็ไม่เข้าใจนะบางคนก็ไม่เข้าใจในการประพฤติปฏิบัตินะต่อคนตายยังไง ทิ้งเรี่ยราดอยู่ ก็เลย มีความกลิ่นเหม็น เหม็นไม่ไม่เหม็นแต่เฉพาะตรงนั้นเหม็นกลับไปถึงสวรรค์เออ เหล่าเทพเทวดาทั้งหลายเล็งมาเห็น โอ้สกปรกเหลือเกินเมืองมนุษย์เมืองนี้ เราจะทำยังไง เหล่าเทพเทวดาก็ไปปรึกษาท้าว พระวิษณุกรรม พระวิษณุกรรมก็มาดูก็เออจริงแฮะ ก็เลยไปปรึกษาพระอินทร์นะเรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เรื่องเกิดขึ้นแล้วไปปรึกษาพระอินทร์พระอินทร์ท่านก็ มาเล็งดูเออ ทำไมเป็นอย่างนี้เนาะมนุษย์เราเนี่ย เออ ทิ้งศพเรี่ยราดไม่มีการบำเพ็ญบุญ ไม่รู้จัก ความสะอาด บางคนก็ บางคนก็ มีความหวาดกลัวบางคนก็ไม่มีความหวาดกลัว เออสังคมมนุษย์นี่อยู่ยากแล้ว พระอินทร์กับพระวิษณุกรมก็ มาจัดการอ่า เอา อย่างนี้ก็แล้วกัน นะพระวิษณุกรม แนะนำท่านพระอินทร์ว่า
Wow.
ขอท่านพระอินทร์จง มาสิงร่างของคนตายและข้าพระเจ้าเองจะ แปลงเป็นแมวดำ แปลงเป็นแมวดำเพื่อจีมัก กระโดดข้ามโลงศพและให้โลงศพลุกขึ้น เพื่อ สั่งสอนให้มนุษย์ชน ตรงนั้นเขาได้รู้ ว่ามีความหวาดกลัวมีความสมควรที่จะทำยังไงยังไง นะ เออก็เข้าท่าแฮะ หลังจากนั้น พระอินทร์กับ พระวิษณุกรมก็ลงมา ลงมาที่ เมืองมนุษย์พอดีมีคนตายคนตายก็คือผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่งก็ ท้องแก่ด้วยแล้วก็ ตายท้องกลม และศพก็โดนฟ้าผ่านะ เออศพประเภทนี้ เขาบอกว่าถ้าศพโดนฟ้าผ่านี่หรือแมวกระโดดข้ามนี่ จะ แมวแมวสีดำจะกระโดดข้ามนี่จะ ลุกขึ้นได้เขาว่าอย่างนั้นตามความเชื่อสมัยก่อน แม้แต่ บางประเทศอย่างประเทศจีนก็เชื่ออย่างนั้น ถ้าแมวข้ามหรือถ้าศพที่โดนฟ้าผ่าจะเฮี้ยนว่างั้น ก็เลยพระอินทร์กับพระวิษณุกรมก็ ลงเข้ามาลงมา ที่ ที่คนตายนั้นนะ พอดีงานศพจัด พระสงฆ์องค์เจ้า ก็สวดพระอภิธรรมนะสมัยนั้นก็มีการสวดอภิธรรมแหละสวดอภิธรรมเสร็จพระ พระก็กลับวัดนะ พอพระพระกลับวัดเสร็จ สัปเหร่อหรือเรียกว่าโยคีกับเพื่อนๆกับชาวบ้านสองสามคน ที่เล่นการพนันบ้าง ก็มีกลุ่มกินเหล้าอยู่บ้างอยู่แถวๆนั้น นะครับ
ทันใดนั้นพระอินทร์กับพระ วิษณุกรรม ก็เริ่มลงมือกับแผนที่ ท่านทั้งสองได้วางไว้ ในขณะที่ผู้คน กำลังเล่นการพนันในงานศพนั้น จู่ๆก็มีแมวดำตัวใหญ่ซึ่ง พระวิษณุได้แปลงเป็นแมวตัวใหญ่วิ่ง เพ่นพ่านไปมาไปมาในแถวนั้น และได้กระโดดข้ามโลงศพทันที ซึ่งก็มีผีตายท้องกลม ที่อยู่ใน ตรงนั้นเอง ผู้คนเห็นแล้วอ้าปากค้างเลยทีเดียว พูดอะไรไม่ถูก เพราะตกใจมาก และในใจก็รู้ว่า อะไรจะเกิดขึ้น ในภายภาคหน้าถ้าแมวดำข้ามโลงศพของคนตาย ผีจะต้องลุกขึ้นเป็นแน่นอน สักครู่หนึ่ง โลงศพก็เริ่มขยับเขยื้อน ขยับเขยื้อนไปมา เอียงซ้ายเอียงขวา และเสียงในโลงก็ดังตุบตับตุบตับ เพราะโลงสมัยก่อนนั้น ไม่มีฝาปิดเหมือนสมัยนี้ ไม่มีมัดมือมัดเท้าของศพแต่อย่างใด ปล่อยไว้ทั้งดุ้น ขอให้ท่านสังเกตดู เรื่องแม่นาคพระโขนง ผีจะไม่ได้มัดตราสัง ทันใดนั้นโลงศพก็เอียงล้มคลื่น ทันที ร่างของคนตายก็คว่ำหน้าอยู่ ครู่หนึ่งร่างก็ค่อยๆ พยุงตัวลุกขึ้น ซึ่งเป็นพระอินทร์ ที่ฝังตัว ที่ฝังร่าง อยู่ใน ศพของนางคนนี้เอง ได้เดินมาหาผู้คนในแถวนั้น อาจารย์เฝ้าผีหรือโยคี เห็นท่าไม่ค่อยดี
ไม่คิดชีวิต
วิ่ง ก่อนเขาเลย นี่แหละ นี่แหละ ผู้คนก็แตกตื่น ทำยังไง แตกตื่นวิ่งกันจาละวันต่างคนต่างหนีไม่คิดชีวิตไม่เคยเห็น ผีลุกขึ้นได้ ผี ตายท้องกลมด้วยอยู่ไม่ได้แล้ว ทุกคนก็ต่างกระโดด จากเรือนแล้วก็หนี เข้าป่าละเมาะบ้างหนีไปบ้านตัวเองบ้างสมัยก่อนเพราะว่า บ้านที่อยู่นั้นห่างไกลกัน คนที่ไม่หนีในสถานที่นั้นก็คือคนขี้เมา คนกินเหล้าอยู่ในแถวนั้น
Wow.
มันไม่ได้วิ่ง ถามว่ากลัวไหม ก็กลัวเหมือนกัน กลัวผีเหมือนกัน แต่วิ่งไม่ออก หัวเข่ามันสั่น เข่ามันอ่อนไปหมดแล้ว ทั้งกลัวด้วย และเข่าก็อ่อนไปด้วย อายาพวกเราผีมาแล้วหนีไป ไอ้บางคนก็หนี แต่หนีไม่พ้น หนีไปไม่ได้ หนีไปก็หกล้มอยู่ตรงนั้น บางคนก็ทำยังไงอ่ะ ตัดสินใจแล้วก็จับผีเลย ไปโอบกอดนางคนนั้นเนี่ย ผีนางคนนั้นเนี่ย ไปโอบกอดเอาไว้ เอาจับเอาไว้ จับเอาไว้ คนขี้เมาก็จับเอาไว้ และกลิ่นของสุรา กลิ่นของเหล้า พระอินทร์ไม่ถูกกับเหล้าอยู่แล้ว พระอินทร์ที่ฝังร่างของนางคนนี้ ก็ออกจากร่างไปเลยนะทำให้ผีอ่อนปวกเปียกและลมตึงอยู่ตรงนั้น ในที่สุด คนขี้เมาก็ตะโกนบอกว่า จับได้แล้ว จับผีได้แล้ว มาดู มาดู มาดูนะ มาดู นี่เราจับได้แล้ว ต่างคนก็ต่างวิ่งเข้ามา วิ่งเข้ามามาหาจริงหรือเปล่า และในที่สุดก็เห็นร่างของนางนั่นคนตาย ที่ตายท้องกลม บอกว่าคนขี้เมานี่แหละ จับได้ โอ้โห ชัยโย ชัยโย ต่างคนร้องชัยโย เพราะว่าคนขี้เมานี่สำคัญมากในงานงานศพ ด้วยเหตุนี้เอง
Wow.
งานศพเขาจึงให้คนขี้เมากินเหล้าได้ ไม่รบกวนนะกินเหล้าในงานศพได้อย่างสบาย ก็เลยอาจารย์ อาจารย์โยคี ตั้งแต่นั้นมาหาวิธีการที่จะมัดตราสัง มัดมือ มัดเท้าของผู้ตาย ตั้งแต่นั้นมาเป็นเหตุการณ์ จึงเป็นธรรมเนียมในการมัดตราสังในทุกวันนี้ นี่เป็นเรื่องเป็นราวที่ผีลุกขึ้นสมัยก่อน แต่อันที่จริงแล้วตามความเป็นจริงแล้วในทุกวันนี้ ถ้าแมวดำมันข้าม ข้าพเจ้าเชื่อเหลือเกินว่าผีไม่ลุกแน่นอน เหตุที่ว่าผีไม่ลุกก็เพราะว่าศพน่ะ เขาฉีดฟอร์มาลีนไว้แล้ว มันหมดลมหายใจแล้ว มันถึงจะเทวดาอินทร์พรหมมาเข้าอยู่ให้ให้ลุกขึ้นนะก็คงจะลุกไม่ได้ เพราะมันแข็งทื่อหมดแล้วนะ แต่ผีสมัยก่อนเขาไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีน ตายไปก็ปล่อยไว้อย่างนั้น ไม่มัดตราสังด้วยนะครับ ก็เลยเป็น เป็นเรื่องเป็นราวอันนี้ตามเรื่องเล่า เรื่องเล่าสมัยก่อน ที่เขาเล่าให้
คนแก่คนเฒ่าเล่าให้ฟังในสมัยก่อนนั้น ซึ่งทำให้เราฉุกคิดว่า วิญญาณสัมภเวสี หรือวิญญาณลอยล่องที่มาเข้าร่างมีจริงไหม อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งที่ว่าเทพเทวดา พระอินทร์มาเข้าร่างนะเป็นเรื่องเล่าจาก ผู้หลักผู้ใหญ่คนแก่คนเฒ่าสมัยก่อนข้าพเจ้าก็เลยนำเอามาเล่าให้ท่านพ่อแม่พี่น้องได้ฟัง เพื่อน เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ได้ฟังนะพอ สนุกเท่านั้นเอง แต่เมื่อคิด ดูแล้ว การที่นิทานบาง เรื่องบางนิทาน บอกถึงความมหัศจรรย์บอกถึงความลี้ลับเร้นลับ ก็น่าสะพรึงกลัวเหมือนกัน และก็น่าเชื่อถือเหมือนกันอย่างเช่นการเล่นแม่มด ในแถบอีสานใต้ เวลาเขาอยากกินเหล้าเวลา ผีเข้ามาอยากกินเหล้า กรอกปากเข้าไปก็ไม่เห็นคน เมาแต่อย่างใด รำแม่มดอยู่ได้ตลอดทั้งคืน ไม่เห็นเมาไม่เห็นล้มแต่อันที่จริง ใน ความเป็นจริงแล้วถ้ากินเหล้าจริงๆนะแค่แป๊กเดียวก็ล้มแล้วแต่นี่อยู่ได้ตลอดทั้งคืน คนเล่นผีฟ้าที่ภาคเหนือก็เช่นกันเวลากรอกเหล้าเวลากินเหล้าไม่เห็นเมาเลย นะอันนี้วัฒนธรรม เกี่ยวกับ ความเชื่อเรื่องผีสาง นะเพราะว่าเขาเชื่อว่าผีสางช่วยให้รักษาโรคได้โรคบางโรคแต่โรคบางโรคก็รักษาไม่ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้น การที่เราท่านทั้งหลายดูคลิปหรือดูอะไรก็แล้วแต่ขอความกรุณาแยกแยะด้วยนะครับครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ท่านมีความคิดเห็นประการใดที่จะ คอมเมนต์มาในคลิปนี้ก็ขอ คอมเมนต์มาข้างใต้นะครับ ขอขอบพระคุณไว้เพียง ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ
วันเอ๋ยจึงจะรู้ยสันธนูไป วันเอ๋ยใดเหตุสันธนูเรื่องเอ๋ยสนาใดเนี่ยเอ๋ยบอกจะบังจะบังอยู่สันสไลเอ๋ยเสนอ